สวัสดีครับ เอฟ ซี ชาวเตาดินไร้ควัน วันนี้ผม <laughs> อันนี้เป็นสถานที่จริงนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะที่ผม กลับมาทำ ผืนแผ่นดินตัวเองเพื่อให้เป็นเกษตรอินทรีย์แล้วก็ กับเตาดินเราให้มันไปร่วมกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะไป ให้มันสุดๆสักทีนะครับ เดี๋ยวผม คุยเรื่องนี้นิดนึงนะครับเตา เตาทองศูนย์ศูนย์สองนะครับ อันนี้ผมเพิ่งสร้างขึ้นมา อ่า จริงๆไอ้ ถ่ายไปคลิปนึงแล้วแหละแต่พอดีมันยังไม่ได้เอาลง YouTube นะครับ อ่าก็คือผมใช้ถังแดงเนี่ยผ่าออกนะครับเพื่อให้มันปริมาตรมันเท่ากับไอ้วงวงในเนี่ยเป็นถังไอ้ เจ็ดสิบเจ็ดเซนเหมือนที่ปากช่องอ่ะแหละนะครับ แต่ถังอันนี้ผม เมื่อก่อนผมปลูกเอามาปลูกมะนาวนานแล้วนะครับผมก็เลยเห็นมันไม่ค่อยได้ใช้ ก็เลยยกมานะครับแล้วก็สร้าง เอ่อ เอาไอ้ตัวนี้เป็นโครงก่อนแล้วก็ ปั้นขึ้นมานะครับ แต่ทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกอีกทีนึงไอ้ปั้นกระสูตรเก่าเราแหละนะครับอ่ามีปูนซีเมนต์มีกากน้ำตาลมีดินมีน้ำมีฟางหรือแกบหรือมูลวัวก็ได้มูลควายอะไรเงี้ยนะครับ อ่าที่นี่มันก็อาจจะคัดนิดนึงก็คือว่ามันติดถนนระหว่างอำเภอก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่มีไฟฟ้านะครับ มันก็เลยจะมีปัญหาเรื่องเวลาที่เราจะมีทำอะไรนะครับ แต่ผมก็มีโปรเจกต์ก็คือผมจะ ติดโซลาร์เซลล์ อันนี้ถ่านที่ได้นะครับ จะเห็นว่ามันเละเทะตุ้มเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดู แต่ถ่านเป็นเร็วมากนะครับอ่าประมาณยี่สิบ ยี่สิบหกชั่วโมงนะครับ อืมเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง โอ้ยเวลาถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรนี่พึ่งรักเราจัง แต่โอเคนะครับในกรณี อุณหภูมิถังนะผมว่าผ่าน เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่มันมีถ้าอุณหภูมิสูงนะมันจะเป็นสีรุ้งๆนะครับ แต่ ที่มันเป็นแบบนี้คือผมต้องเอาผมปิดวันหนึ่งประมาณ เมื่อวานปิดตอนประมาณสัก บ่ายโมงอะไม่ถึงวันนะครับ ยี่สิบสามชั่วโมง ผมสังเกตตลอดนะมันไม่มันอุ่นมันไม่อุ่นนะมันร้อนเลยนะครับมันก็กลายเป็นว่าเนี่ยมันเป็นขี้เถ้าเยอะนะครับ แต่ไม้ใส่เยอะนะอันนี้ถ่านน่าจะประมาณสักยี่สิบกว่าโลนะครับ ถ้าถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือผมเคยเผาได้เนี่ยคือยี่สิบสองจุดเจ็ดถึงยี่สิบสาม ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับจากจาก ไม้ที่เอาเข้าเตานะครับ แล้วสังเกตจากไอ้ลายแตกระแหงไหมครับอันนี้แหละอุณหภูมิมันร้อนเกิน เพราะว่าเรายังไม่ได้มาสังเกตในการ ท่ออากาศนะครับผมก็นอนเฝ้านะแต่ว่ามันหลับมั่งอะไรมั่งนะ เห็นมันลุกดีมันมันควันมันขึ้นดีอะไรดีก็ไม่เลยไม่เอาไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย สุดท้ายคือถ่านไม่สวยเลยนะครับถ่านแย่มากนะ ถ้าเทียบกับเตาทองศูนย์ศูนย์หนึ่งที่ปากช่องนะครับ ถ่านไม่มีไม่มีมันไม่มีรูปทรงอ่ะมันต้องเป็นแบบนี้เป็นแท่งนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดในกรณีมันไม่มีรูปทรงเนี่ยถ่านฟืน ถ่านไม้ตลาด ตลาดล่างเนี่ยเขาเน้นรูปทรงนะครับอย่าไปเละนะถ้าเละแล้วผู้ขายไม่ค่อยได้คนละราคา อ่ะเดี๋ยวต่อแต่ไม่เป็นไรเราต้องแก้ต่อแก้ไขนะครับ อ่าผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับทางไม่ทางอากาศก็อะไรสักอย่างเนี่ยเพราะว่าถังเนี่ยมันก็ ปิดมิดชิดแล้วก็ cover ที่เราปิดนี่แหละ อืม มันต้องเอาให้มัน เนี่ย แนวเดียวกับขอบตรงนี้แล้วก็โปะดินเข้าไปมันถึงจะ กั้นให้อยู่ได้เนาะ ถ้าในกรณีแบบที่ผมทำเนี่ย มัน ทำง่ายเกินนะ มันก็กลายเป็นว่าหมายหมายถึงว่าไอ้ตัว cover นะไอ้ตัวฝาปิดน่ะ แล้วก็หาพวก อย่างนี้ที่ว่าเป็นฐานนะ แต่ที่ถ่ายนี่คือจะให้ดูปัญหาที่มันเกิดขึ้นก่อนเนาะ นะเราเรามีประสบการณ์แล้วก็มี ความรู้เรื่องนี้นะครับ แต่ปัญหาตอนนี้มันก็ ผมไม่หนักใจหรอกนะเดี๋ยวดูเตาสองนะเดี๋ยวผมให้ดูไม้นิดนึง ไม้ตอนแรกก็ประมาณนี้ครับที่เวลาลงลงเตาอ่ะ ไม้อยู่ประมาณเนี้ย มันก็เป็นแท่งเป็นอะไรดีนะ ไม้อะไรเดี๋ยวไปหาดูกันเองนะครับ <laughs> ผมตัดจากที่นาเนี่ยแหละ เลื่อยไฟฟ้าไอ้เลื่อยยนต์นะครับ คือที่ผมอยากจะถ่ายให้ดูเนี่ยคือเรื่องเรื่องคือเราต้องเก็บนะเก็บข้อมูลทุกอย่างทุกทุกขั้นตอน ของการทำถ่านเนาะอืม แต่มันก็มีอะไรดีๆขึ้นเยอะแหละนะก็คือเดี๋ยวนี้เราทำงานเป็นกระบวนการได้นะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลยังไงอะไรยังไง แต่เรื่องข้อเสียผมก็ออกนะช่องผมไม่ใช่ว่าข้อเสียแล้วไม่พูดกันเลยนะครับ ตัวนี้ ผมบอกก่อนนะไม้สดนะครับไม้สดเพิ่งตัดเลยเนี่ยผมเอาลงเตาเลยนะครับยี่สิบหกชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าโอเค แต่ปริมาตร หนึ่งจุดห้า เมตรสูงสองเมตรเนี่ยผมก็ทำได้นะยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับ แต่ปิดมันมีปัญหาอย่างนี้ตลอดแหละก็คือเตาถ้าเกิดเรา isolate ไม่ดีเนี่ยมันมันยากนะจะทำไงมันปิดสนิท ถ้าออกซิเจนมันเข้าไป สัก ไม่เยอะนะมันก็โอเคนะครับผมบอกก่อนนะไอ้ขี้เถ้านี่ไม่ใช่เกิดจากกระบวนการผลิตนะ แต่กระบวนการผลิตตอนนี้คือเนี่ยพอปิดไม่สนิทปุ๊บเนี่ยนะตอนที่มันเป็นถ่านนะครับเป็นถ่านทั้งเตาน่ะมันก็ร้อนถูกไหมครับเนี่ยเนี่ยที่ไม้มันแตกเนี่ย คือมันร้อนมาก เดี๋ยวไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูเตาสองเตาสองผมมันจะ work กว่านี้ อ่าเห็นพระเห็นท่อนนั้นไหมอันนั้นนี่เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นถ่าน ดีที่สุดในเตาเพราะมันน้ำไม่โดนไงมันแต่เรื่องส้นถ่านเราไม่มีแล้วถูกไหมครับอืมเนี่ยเห็นไหมไม่ไม่มีเลยนะครับ อ่าอุณหภูมิค่อนข้างสูงมากเห็นไหมมันแตกหมด นะครับ รู้ดับยังเนี่ยยังร้อนๆอยู่เลย ไอ ปกติเนี่ยไอพวกนี้แหละครับที่ มันทำให้ถ่านกลับกันอ่ะ แต่เวลาที่เราใช้น้ำดับเนี่ยถ้าในกรณีเราเผาถ่าน อ่า เผาถ่านอะไรก็ตามนะครับ แล้วก็ใช้น้ำดับแล้วก็ มันจะกลายเป็นว่ามันไม่สวยนะครับ ถ่านไม้นี่ปกติถ่านไฟไอ้ถ่านฟืนถ่านไม้นี่เขาเน้นรูปทรงนะครับ อ่าเห็นเห็นไหมล่ะ มันจะมีดินอ่า เข้ามา จับมั่งอะไรมั่งเงี้ยมันไม่สะอาดนะครับอืม มันไม่เหมือนเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมาให้ดู ถ้าถ่านที่ไม่โดนน้ำนะเนี่ยมันจะเป็นเงี้ย มันจะสวยแล้วก็แกล้งๆเลย ไม่ต้องห่วงนะไอ้แกล้งๆเนี่ยมันแกล้งๆอยู่แล้วเพราะไอ้กระบวนการเราเนี่ยมันค่อนข้างจะเหมือน activate charcoal นะครับ ถ่านกำมันว่างั้นเถอะนะอุณหภูมิสูง โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะลงไปเรื่อยๆนะครับ ปัญหาอะไรเนี่ยเดี๋ยวแก้ยังไงอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็จะบอกอีกนะครับไม้เป็นยังไงอะไรยังไงลงเตายังไง สวัสดีครับ